วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า มีคนสงสัยว่า Honda Lead 125 ตัวใหม่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หรือเปล่า นี่นะครับ อันนี้คือหมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับ เราก็สงสัยเหมือนกัน ตอนซื้อมาก็คิดว่าน่าจะใส่เต็มใบได้ แล้วก็ครึ่งใบได้ใบหนึ่ง แต่ว่า พอเข้าจริงๆแล้ว <laughs> มันจะมีนิดนึง มันปิดเบาะไม่ได้ มันเกือบจะได้แล้วนะ นี้แค่นิดเดียวเอง ปิดล็อกตรงนี้ไม่ได้ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันปิดล็อกไม่ได้ แต่ว่าใส่ได้ทั้งใบเลย ทั้งใบสามารถวางได้ แค่ปิดเบาะไม่ได้เท่านั้นเอง แค่นิดเดียวนะครับ แต่ข้อดีก็คือ <laughs> ถึงจะใส่เต็มใบแล้วปิดเบาะไม่ได้ แต่ว่าใส่ของได้เยอะมาก